หุ้นและทุกสินทรัพย์ไปพร้อมกับกูรูชั้นนำของประเทศค่ะ คุณผู้ชมคะตลาดหุ้นไทยนั้นเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวนะคะ มีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นขนาดใหญ่ๆหนุนนำทำให้ดัชนีนั้นขยับขึ้นมานะคะ ต้องไปลุ้นกันค่ะว่าจะมีโอกาสขึ้นไปเหนือบริเวณ 1,300 ได้อีกรอบไหมและอัพไซส์เปิดกว้างขนาดไหนค่ะ อัปเดตตลาดในช่วงภาคเช้ากันก่อนนะคะ ในช่วงของ Wealth Recap ค่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาดัชนีหุ้นไทยสวิงตัวขึ้นมาอยู่ในแดนบวกในช่วงของการเปิดทำการซื้อขายนะคะ ก่อนที่จะสลับลบลงมาปิดไปที่ 1,281.04 จุดนะคะ ด้วยเป็นการย่อลงมาที่ระดับนะคะ 1.50 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายเกือบๆ 20,000 ล้าน MAI เองก็ย่อลงมาเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 1.84 จุดปิดไปที่ 148.81 จุดด้วยวอลุ่มการซื้อขาย 400 ล้านบาท ไปดูกันที่5อันดับหลักทรัพย์นะคะ วันนี้โอ้โหเดลต้านะคะขึ้นมาถึง 5 บาทค่ะ นะคะขึ้นมาปิดไปภาคเช้าที่ระดับ 166 บาท 50 สตางค์ช่วงเช้าพุ่งขึ้นไปถึง 169 บาทนะคะไม่แน่ใจว่าห่างอีกนิดเดียวเนี่ยจะไปทดสอบบริเวณไฮเดิมนะคะเดี๋ยวไปสอบถามนักวิเคราะห์ให้เจาะลึก ในช่วงของกราฟเทคนิคกันนะคะว่าตัวของเดลต้ามีโอกาสที่จะทำลายสถิติเดิมนะคะ ทำลายจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้หรือทำ all time high ได้หรือไม่นะคะในขณะที่หุ้นที่ติด top gainer ในช่วงภาคเช้า top 5 ส่วนใหญ่ลงมาอยู่ในแดนลบกันหมดนะคะ ก็นอกจากเดลต้าแล้วนะคะนำโดยตัวของ CPALL ค่ะย่อลงมา 1 บาทปิดไปที่ 46 บาท 50 สตางค์กราฟย่อลงมา 50 สตางค์ปิดไป 44 บาท 75 สตางค์ปตท.ตัวแม่นะคะย่อ 25 สตางค์ปิดไปที่ 32 บาท 75 สตางค์ Advance ย่อ 2 บาทปิดไปที่ 290 บาทค่ะ สถานการณ์ฟันโฟเป็นยังไงหุ้นใหญ่จะเป็นเป้าในการลงทุนในช่วงกำลังจะเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายหรือไม่นะคะกลยุทธ์จะต้อง ใช้แบบไหนนะคะหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกนะคะในเชิงของทั้งกราฟเทคนิคนะคะตลาดหุ้นไทย SET 50 ทองคำค่าเงินน้ำมันรวมไปถึงเหรียญ BTC Bitcoin ด้วยร่วมพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ในช่วงของ Wealth Talk ค่ะ วันนี้ได้รับเกียรตินะคะจากทางด้านของคุณก๊อฟณรงค์เดชจันทรไพศาลจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะคุณก๊อฟสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยนะคะก็ทะยานขึ้นไป 1,300 ย่อลงมาหน่อยหนึ่งนะคะจังหวะของการย่อเป็นจังหวะตั้งรับได้ไหมคะตอนนี้ถ้านับถอยหลังไปนะคะจากนี้จนถึงช่วงสิ้นปีนะคะเรามีอัพไซด์เปิดกว้างในเชิงของ valuation แล้วก็เชิงเทคนิคขนาดไหนคะ
ครับอย่างแรกเลยนะครับ รอบนี้ผมว่าการลงมารอบนี้ยังไม่น่าเห็นภาพของการที่จะไหลลงไปแรงก่อนในระยะสั้นตราบใดก็ตามที่ตัวของ SET Index เองจริงยังยืนอยู่แถบโซนบริเวณ1,230 ได้จากจุดที่เขาเบรกขึ้นไปเนี่ยถ้ามันยังพยายามยืนอยู่แถบๆเนี้ยแล้วไม่ต่ำกว่าเนี่ยการที่อ่อนตัวลงมาจริงๆยังเป็นจังหวะที่แบบที่ยังดีอยู่ก็คือมีแนวโน้มที่จะลุ้นในการที่จะฟื้นตัวขึ้นไปในโซนด้านบนอีกครั้งแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยลงมาปุ๊บแล้วต่ำกว่าเนี่ยอาจจะต้องติดตามดูนิดนึงว่าโอกาสในการที่มันจะพักรุนแรงเนี่ยมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมคิดว่า key สำคัญเลยหรือว่าไฮไลท์ที่ตลาด ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนสถาบันภายในประเทศเราหรือว่า
ค่ะ
จะเป็นตัวของนักลงทุนต่างประเทศเองเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการประกาศผลประกอบการในช่วงของไตรมาสที่3นี้นะครับซึ่งก็ใกล้เข้ามาถึงแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไตรมาสที่3นี้เนี่ยแน่นอนว่าผลประกอบการ ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยมันยังดูยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีสัญญาณที่บอกว่าตรงไตรมาสที่3เนี่ยอาจจะเป็น bottom แล้ว หรือมันเป็น bottom ไปแล้วตั้งแต่ไตรมาสที่2แล้วเดี๋ยวไตรมาสที่3เห็นสัญญาณในการฟื้นตัวขึ้นชัดเนี่ยโอกาสที่จะเห็น flow กลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยจะมีสูง แต่ถ้าเกิดว่ากรณีว่าผลประกอบการไตรมาสที่3เนี่ยมันดูแล้วยังไม่เคลียร์นะครับไตรมาสที่4มีโอกาสที่จะอ่อนแอลงอีกเนี่ยอันนี้อาจจะเห็นว่า flow ก็อาจจะยังไม่ได้ต้องรีบเข้าในช่วงนี้ ฉะนั้นเบื้องต้นเองอาจจะมีความแบบตึงๆในระดับหนึ่งอย่างเช่นอย่างช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมคุยว่าตัวของตลาดหุ้นไทยเนี่ยในระยะกลางจริงเนี่ย upside มันยังพอมีนะแต่ระยะสั้นเนี่ยมันตึงมากๆแล้วมันจะต้องมีจังหวะในการพักลงมาบ้างหลังจากที่มันขึ้นไปโซนบริเวณ 1,300 เนี่ยนะครับตัวของ forward PE เราเนี่ยมันไปอยู่มาโซน 14 เท่าอ่ะซึ่งเรียกว่า แพงเป็นอันดับที่2นะครับในตัวของตลาด Emerging Market Southeast Asia บ้านเราเนี่ยนะครับในขณะที่ตัวของ GDP เราคือโตต่ำที่สุดในบรรดาเศรษฐกิจที่มีตลาดหลักทรัพย์นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นแบบนี้มันเลยทำให้ความตึงตัวในระยะสั้นมันมีแล้วมันก็ต้องถอยเราก็จะเห็นโฟลว์มันเริ่มออกในช่วงนี้ระยะสั้นนะครับตัวของหุ้นแต่ละตัวเองก็เริ่มมีจังหวะในการพักตัวไหนที่ดึงขึ้นไปในช่วงก่อนหน้าก็เริ่มโดนแรงขายฉะนั้นเบื้องต้นมันจะต้องพักก่อนแต่พักเนี่ย key highlight เลยก็คืออยู่ที่ผลประกอบการไตรมาส 3ว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดดูในเชิงเทคนิคเลยก็จะมีอยู่2แนวนะครับแนวแรกถ้าจะเอาให้ดีก็คือลงมาปุ๊บแล้วยืนไหวแล้วเตรียมไปต่อดีๆก็คือโซนเบน 1,250 ควรจะยืนให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าโอเคว่า
ค่ะ
1,250 มันยืนไม่ได้ปุ๊บเนี่ยแล้วมันมีจังหวะของการถอยลงมาอีกทีนึงมาอยู่แถบโซนเป็น 1,330 เนี่ยมันก็ยังบอกว่าโอเคก็ยังไม่ลงนะแต่ว่าอาจจะขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบขึ้นดีละอาจจะเป็นการเหวี่ยงด้านข้างออกไปมากกว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ขอให้ยืน 1,230 ได้ผมว่า happy แล้วสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยแต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้อันตรายนะฮะต้องตามดูเลยต่ำกว่าเมื่อไหร่อันตรายทันทีครับ
อืม
downside จะมีจังหวะในการเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะกลยุทธ์ก็จะสามารถซื้อหุ้นได้ไหมคะแล้วก็โฟกัสไปที่หุ้น Big Cap ต่างๆได้ไหมคะไม่ว่าจะเป็นทั้งความหวังเรื่องของ
ครับ
Fund Flow เข้ามาในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะเรื่องของนโยบายรัฐบาลชุดใหม่ที่อาจจะหนุนนำหุ้นของ Domestic Play นะคะรวมไปถึงปัจจัยเทรนด์ของดอกเบี้ยทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศจะส่งผลเอฟเฟกต์ต่อตลาดหุ้นไทยยังไงนะคะเพราะว่าตอนนี้ตลาดหุ้นต่างประเทศก็ค่อนข้างจะคึกคักกันเหลือเกินค่ะ
ครับตลาดหุ้นไทยจริงๆมันมีความแตกต่างเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดต่างประเทศในระดับหนึ่งแล้วแหละครับ เนื่องด้วยตัวของบ้านเรามันเป็นเศรษฐกิจที่มันค่อนข้างที่จะโอ l d แฟชั่นฉะนั้นน่ะมันเลยไม่เห็น flow ที่จะไหลเข้าเยอะขนาดนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของต่างประเทศที่เขาปรับตัวขึ้นไปหลายๆอันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นอเมริกาหุ้นจีนเองส่วนใหญ่มันก็จะพึ่งพิงตัวที่เป็น tech นะฮะฉะนั้นมันก็จะเห็นตลาดหุ้นนะขึ้นได้ดีแต่ของบ้านเราเองเนี่ยหุ้นที่เป็น tech เนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะฮะมันมีตัวที่อาจจะเกี่ยวเนื่องด้วยน้อยมากซึ่งหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นตัวเดลต้า นะครับฉะนั้นจริงๆตลาดเนี่ยถ้ามีจังหวะในการถอยลงมาเนี่ยผมยังมองเหมือนเดิมว่าช่วงไตรมาสที่3เนี้ยนะครับตัวที่มันน่าเก็บอ่ะมันคือตัวที่เป็นพวกกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะเพราะมันแทบจะเป็นกลุ่มเดียวอยู่แล้วที่เป็นกลุ่มที่มันไปยึดโยงนะครับกับตัว megatrend ของโลกที่เกี่ยวกับเรื่องของ AI เกี่ยวกับเรื่องแบบพวกของชิปพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับฉะนั้นนะไอเนี้ยมันยังโอเคทั้งตัวของ KCE HANA เนี่ยที่ valuation ถ้าเปรียบเทียบแล้วมันก็ดูแล้วยังไม่ได้แพงขนาดนั้นตอนนี้อยู่มาแถบๆaverage
ค่ะ
PE ของเขาพอดีเลยในช่วงของ 5 ปีในราคาณปัจจุบันของตัว HANA และ Delta ไอ้ HANA แล้วก็ตัวของ KCE ฉะนั้นในกลุ่มนี้ผมว่าจะเป็นกลุ่มที่ถ้า flow จะเข้าน่าจะเข้ากลุ่มนี้มากกว่าจะ lead ตลาดได้ดีในขณะที่กลุ่มที่เป็น domestic play เนี่ยผมเชื่อว่าตลาดเองเนี่ยในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาคือปรับตัวเล่นไปกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกคนละครึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ส่วนใหญ่จะเป็นมาตรการเก่าๆนะครับที่ตั้งแต่ตอนสมัย คุณประยุทธ์อยู่เนี่ยนะครับรัฐบาลก่อนหน้ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยก็จะเป็นรัฐก็อาจจะเป็นรัฐบาลน่าจะเป็นตัวเรียกว่านโยบายที่ออกมามีความคล้ายคลึงกันแต่ก็อย่าลืมว่ารัฐบาลชุดใหม่ณปัจจุบันเนี่ยมีช่วงเวลาอยู่แค่เบื้องต้นแค่ประมาณ4เดือนฉะนั้นมันก็คงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวของภาพรวมเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญที่เพียงพอไอ้ key highlight สำคัญเลยคือเรื่องของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็รัฐบาลอีกชุดหนึ่งเนี่ยจะมีมาตรการในการออกมาอย่างไรบ้างนะครับแต่แน่นอนว่าพอมันมีภาพของการที่เตรียมที่จะเลือกตั้งเนี่ยมันก็อาจจะเห็นภาพของเม็ดเงินที่มัน spend มากขึ้นนะครับจากตัวงบประมาณต่างๆจากอะไรต่างๆนะจากการ spend ในช่วงในเขาเรียกว่าในภาคท้องถิ่นมากขึ้นฉะนั้นเองตรงนี้มันก็อาจจะเห็นภาพรวมที่อาจจะดีขึ้นนะครับในช่วงนี้ในช่วงอีกประมาณช่วงปลายปีบ้านเราเนี่ยแต่ตอนนี้มันจะต้องเป็นจังหวะในการถอยมาก่อนซึ่งก็ยังมองเหมือนเดิมว่าถอยลงมาเนี่ยถ้าผลประกอบการไตรมาส3มันไม่แย่นะผมว่าน่าสนใจแต่ถ้าไตรมาส3มันแย่แล้วมันยังส่งสัญญาณไปว่าไตรมาส4มันยังเหนื่อยอยู่อันเนี้ยอาจจะเห็นโฟลที่ยังไม่จำเป็นต้องรีบเข้านั้นก็อาจจะต้องติดตามไปถ้ากลยุทธ์เอาให้ดีหน่อยก็ไปเลือกเล่นหุ้นที่มันเป็น
ค่ะ
global อะนะครับที่มันเป็นไปกับ megatrend ของโลกอย่างเช่น KC HANA เนี่ยแหละนะครับแต่ตัวอื่นที่เป็น domestic เนี่ยผมว่า ยังไม่น่าสนใจนะครับอาจจะต้องรอดูไปก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนั้น
ค่ะขออนุญาตมาดูกราฟให้หน่อยนะคะ KCE กับ HANA นะคะ
ครับ KCE กับ HANA นะครับ KCE กับ HANA ก็คือมาจากตูดเลยนะฮะมาจากฐานข้างล่างก็คือเป็นหุ้นที่มันลงมาแล้วค่อนข้างถูกแล้วเริ่มมีจังหวะของการพยายามที่จะฟื้นตัวขึ้นผมเชื่อว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยถ้างบมันออกมาไม่ได้แย่เนี่ยแปลว่ามันอาจจะผ่าน bottom ไปแล้วนะครับอย่างตัว KCE ก็อาจจะผ่าน bottom ไปแล้วตรงประมาณโซน14 บาทเนี่ยแล้วตรงนี้ก็เริ่มสร้างฐานใหม่เตรียมที่จะฟื้นขึ้นไปรอบใหม่ นะครับก็ถือว่าราคาแถบๆนี้ก็เป็นราคาที่ย่อลงมาเพื่อการสร้างฐานนะครับก็แบบเตรียมลุ้นอะนะฮะเตรียมแบบเตรียมคิดแผนในการที่จะเก็บได้ละนะครับส่วนตัวของ
ค่ะ
HANA ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ลงมาข้างล่างแล้วเราก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นนะฟื้นตัวขึ้นก็เริ่มมีสัญญาณทางเทคนิคที่หลายๆตัวที่ดีขึ้นนะครับอย่างเช่นตัว ภาพที่เป็น weekly เนี่ยเส้น EMA 10 week เนี่ยมันเริ่มตัดขึ้นเหนือ 25 week แล้วซึ่ง HANA ไม่ตัดแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงนี้ นะครับตั้งแต่ 50 กว่าบาทนะเดือนพฤศจิกา ปี 23 นะครับที่ค่าไอตัว EMA เขาเนี่ย10 week เนี่ยอ่ะจริงๆมีตรงนี้นิดนึงมีกระตุกขึ้นมาอย่างนี้นิดนึงนะฮะที่แบบตัดลงมาเนี่ยอ่ะตรงนี้ก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 24เนี่ย ตัดมันถูกกดมาโดยตลอดเลยแล้วรอบนี้เนี่ยมันเริ่มกลับมาตัดขึ้นได้อีกครั้งแปลว่าเวลาที่มันตัดเนี่ยในเชิงเทคนิคเนี่ยมันแปลว่าต้นทุนของคนที่เป็นระยะสั้นนะครับมากขึ้นเนี่ยมันเริ่มไล่มาแล้วนะครับถ้ามันเห็นภาพของการ run trend ยาวๆได้ก็อาจจะเห็นการกลับขึ้นไปที่เดิมที่ราคามันสูงขึ้น ฉะนั้นโซนนี้ผมว่าเป็นโซนที่แอบทยอยเก็บทยอยสะสมหรือวางแผนในการเทรดวางแผนในการเก็บได้ละนะครับสำหรับ2ตัวนี้ครับ
ค่ะ ขออนุญาตดูกราฟตัวเดลต้าให้สักนิดนึง โอกาสที่จะทำจุดสูงสุดใหม่มีไหมคะ
จริงเดลต้าเองก็ยังมีโอกาสนะฮะในการทำจุดสูงสุดใหม่เพียงแต่ว่าราคาหุ้นเขาแพงมากจนเกินไปแต่ยังมองเหมือนเดิมมองเหมือนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเดลต้าเนี่ยเอาให้ดีนะควรที่จะขึ้นมาอยู่แถบๆเนี้ยแล้วไม่ต้องไปรีบทำ new high แล้วออกข้างๆไปนะครับก็คือพักตัวอยู่แดนบนโซนบริเวณนี้นะครับออกข้างๆไปแถบๆโซน170กว่าบวกลบอย่างเงี้ย เพื่อที่จะสามารถที่จะยันฐานไว้ได้นะครับคือสร้างฐานด้านบนพักฐานอยู่ในกรอบด้านบนเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นผลดีกับตัวเดลต้ามากกว่าเพราะถ้าเกิดเดลต้ามีจังหวะในการกระตุกขึ้นไปทำ new high แล้วขึ้นแรงๆเนี่ยโอกาสที่มันจะมีจังหวะในการกระแทกลงมาแรงก็จะมีเช่นเดียวกันนะเพราะเขาก็จะทำท่านี้ตลอดทุกครั้งขึ้นไปทำ new high ดีๆมี divergence ออกมาปุ๊บโดนกระแทกนะครับฉะนั้นตรงเนี้ยมันมี
ค่ะ
bearish divergence เตือนมาแล้วเนี่ยนะฮะว่าสัญญาณของตัวเดลต้าไม่ควรที่จะต้องรีบขึ้นทำ new high นะครับถ้าทำ new high เมื่อไหร่มี bearish divergence โผล่เข้ามาปุ๊บเนี่ยความเสี่ยงในการกระแทกแรงๆมีสูงมากฉะนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นคนที่มีของอยู่แล้วตรงนี้ก็ต้องตามดูนิดหนึ่งนะครับว่าจะผ่านไหมหรือว่าจะเล่นต่อขึ้นไปก็ต้องไปหาจังหวะในการขายแล้วส่วนคนไม่มีของตรงนี้ก็ต้องเป็นการแค่เก็งกำไรอย่างเดียวไม่ใช่จังหวะในการซื้อสะสมไม่ได้เป็นการจังหวะในการซื้อรอบโซนนี้เป็นโซนในการเก็งกำไรล้วนๆนะครับแล้วก็ตั้งจุด
อืม ค่ะ
stop loss ดีๆนิดนึงครับ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเบรกแล้ววิ่งขึ้นแรงนี่ ดัชนีเซ็ตก็จะขึ้นตามด้วย
ใช่ก็จะขึ้นตามด้วยครับประมาณ
ค่ะ
บาทละจุดประมาณนั้น
บาทละจุดนะคะ
นะครับ
ขึ้นไปสัก 200 อย่างเงี้ย ก็สัก 30 จุดนะคะ
นะครับ
ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ เอาละค่ะ ไปที่ค่าเงินบาทนิดนึงนะคะ อัปเดตเทรนด์ของค่าเงินในช่วงนี้หน่อยค่ะ
ครับ ค่าเงินบาทนะครับ ณปัจจุบันก็เรียกว่าบาทเนี่ยมันยังเป็นภาพของการที่มัน เหวี่ยงตัวกับด้านข้างอิงทางลงนะครับเป็นแบบเชิง sideway down คือมันก็ยังอยู่ในภาพของการที่ภาพรวมมันจะเป็นขาที่ยังแข็งอยู่นะแต่ในระยะสั้นเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเขาก็พยายามที่ไม่แข็งมากนะครับแล้วก็พยายามที่จะอ่อนๆขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ว่าพอการอ่อนขึ้นมาตรงนี้ผมเชื่อว่าพอขึ้นไปแถบโซนเป็น32บาท เดี๋ยวก็จะมีแรงขายอีกก็แปลว่าเดี๋ยวก็จะแข็งอีกฉะนั้นตรงบาทเนี่ยเล่นในกรอบพอนะครับกรอบก็จะอยู่ที่โซนเป็น32บาทถึงโซนเป็น31.6เล่นในกรอบประมาณนี้คือมันจะไม่ไปไหนมันจะออกข้างๆของมันไปอิงทางลงไปประมาณนั้นก็เป็นจังหวะในการขึ้นไปปุ๊บshort เล่นสั้นมาได้นะครับ
ค่ะ มาต่อกันที่สินทรัพย์อื่นๆนะคะ เริ่มต้นที่ทองคำกันก่อนเลยนะคะ คุณก๊อฟมอง upside อีกขนาดไหนในปีนี้คะ
ก็ทองคำยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็คุยว่าเฮ้ยถ้ามันมีจังหวะของเฟดย่อลงมาไม่หลุด10วันนะก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อมันก็ยืนได้ดีๆเลยนะ10วัน EMA 10วันทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับสามารถยืนเกาะได้แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาแต่สัปดาห์นี้จริงๆก็เป็นสัปดาห์ที่กราฟทองคำมีความน่าสนใจมาก เนื่องด้วยนะปัจจุบันเนี่ยมันเจอภาวะที่เรียกว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะ bearish divergence คือราคาทองคำทำ all time high อีกครั้ง ตอนนี้อยู่ที่ 3,750 นะครับ เครื่องมือมีโอกาสในการเกิดสัญญาณที่เรียกว่า bearish divergence แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดแท่งเทียน1แท่ง หรือแท่งเทียน1แท่งนั้นเป็นแท่งเทียนที่เป็น bearish reversal pattern เนี่ยนะครับ อาจจะเห็นภาพของทองคำจบรอบใน time frame ระยะสั้นก็คือ time frame daily นะครับ เพื่อที่จะเห็นภาพของการพักฐานของ time frame ที่เป็น weekly หรือ month ฉะนั้นตอนนี้ทองคำมีให้เลือกแค่2ทางเนี่ยคือต้องรันยิงยาวไปเลย คือต้องขึ้นอย่างเดียวเป็นแท่งสีเขียว ปึ้ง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 ขึ้นไปแบบความชันต้องเร็วแล้ว จากเดิมที่ชันเท่านี้ คือต้องเหมือนมันชันเท่านี้เหมือนตอนที่จังหวะที่จะเบรกขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แต่ต้องเล่นลากอย่างเดียวเพื่อแก้ bearish divergence ตรงนี้ ตรงนี้ถูกแก้ได้ครับ โดยการที่ทำลากขึ้นไปเป็นแท่งเขียวเรื่อยๆ ถ้าเราดูประมาณการ upside คร่าวๆ จากการใช้เครื่องมือตัวของ Fibonacci Trend Line เนี่ยนะครับที่ตีเบิลขึ้นไปเนี่ยแนวต้านถัดไปอีกทีหนึ่งจะอยู่แถบโซนเป็น 3,800 นะครับก็จะเป็น Fibonacci Trend Line ที่ 361.8% นะครับถ้าทะลุผ่านตรงนี้ขึ้นไปอีกแนวต้านสำคัญหนักๆเลยอยู่ที่โซนบริเวณ3,845 บวกลบแถบๆนั้น slope ปรับขึ้นนะแปลว่ายังขึ้นได้ต่อทุกวัน ฉะนั้นระยะสั้น ยังลุ้นฝั่งที่เป็นขาขึ้นได้อยู่แล้วลุ้นขึ้นไปแถบๆ 3,800 ยังมีลุ้นแต่ขออย่างเดียวอย่าทำแท่งเทียนเป็นแท่งสีแดงเราจะไม่ชอบเลยแบบนี้จะไม่สามารถเห็นได้นะไอ้แท่งที่เป็นหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับแท่งสีแดงชี้ขึ้นตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นได้เพราะมันไม่มี bearish divergence แต่เกิดตรงเนี้ยที่มี bearish divergence โอกาสในการลงมาพักมีนะครับแล้วรอบนี้ถ้ามันมีแท่งที่เป็นแท่งสีแดงเมื่อไหร่นะแบบประมาณพวกเนี้ยชุดพวกเนี้ยมันจะหลุด10วัน ลองดูไว้ได้เลยนะฮะถ้ามันยังเป็น bearish divergence อยู่แล้วมีแท่งพวกนี้โอกาสในการหลุด 10 วันมีสูงมาก มันจะลงมาพักที่ 10 week แทน แปลว่ามันอาจจะไม่ได้พักละ 3,670 เนี่ย เวลามันพักทีมันจะพักแบบเป็นร้อยจุดนะฮะเป็นร้อยเหรียญอาจจะลงมา 3,550 อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นต้องระวัง ตอนนี้ทองคำต้องลากขึ้นอย่างเดียว ห้ามทำแท่งเทียนที่ไม่ดีนะครับ ติดตามดูไว้นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ แบบ bullish ไป 4,000 มีโอกาสเห็นไหมคะปลายปี
ปลายปี bullish ไป 4,000 จริงๆยังมีโอกาสเห็น แต่ต้องเป็นภาพเดียวกัน เพราะว่าตัว time frame ที่เป็น weekly เนี่ย มันขึ้นมาเบรกหมดแล้ว แล้วมันก็ทำท่าเดียวกับ daily เลย คือมันก็มีสัญญาณเตือนการทำ bearish divergence แปลว่ามันจะต้องเป็นแท่งเขียวเรื่อยๆ ถามว่าจะไป 4,000 มีไหม ณ ปัจจุบันผมว่าถ้าไม่ภาพแบบนี้ก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่าจะไม่เกิดนะฮะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เอา 3,800 ก่อนว่าจะขึ้นไปแล้วทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ มาต่อกันที่ Bitcoin นะคะ ย่อเพื่อไปต่อไหมคะ
บิตคอยตอนนี้ภาพที่เป็นภาพ day กับ week เนี่ยมันแอบดูน่ากลัวนิดนึง คือ day แท่งไอ week แท่งนี้ดันมีจังหวะของการวกลงมา แล้วทำให้มันคล้ายเป็นรูปแบบของ evening star นะครับใน time frame weekly แล้วเป็นการทำ high ใหม่ต่ำลง แปลว่าตรงเนี้ยจะต้องมีจังหวะในการถอยพัก ซึ่งถ้าถอยพักลงมาของ week อย่างเงี้ยมันอาจจะกลับมาแถบโซน 990,000 ได้แถบๆนั้น 999,060 เนี่ยมีโอกาสถอยมาได้นะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านั้นว่า 109,030 เนี่ยราคาปิดมันไม่ต่ำมันไม่ควรต่ำกว่านะครับ ก็คือหัวเดิมตรงนี้แล้วมันดันต่ำกว่าไปแล้ว มันเลยทำให้downside มันเปิดลงไปอีก step หนึ่งนะครับดังนั้นตัว Bitcoin ตอนนี้ยังเป็นการพัก แต่ถ้าดูภาพรวมยาวๆ มันยังเหมือนพักเพื่อไปต่อนะ คือยังไม่ได้บอกว่าจบรอบใหญ่แบบรอบพวกเนี้ย พวกรอบชุดแบบชุดเนี้ยครับไอเนี้ยคือจบจริงจังแล้วนะครับ แต่ตอนนี้อันนี้ยังไม่ได้ confirmation ว่าจบขนาดนั้น ก็อาจจะบอกว่าเอออาจจะเป็นขาในการพักได้อยู่อะไรประมาณนั้นครับ
ค่ะ ขอสรุปนะคะ งวดไตรมาส 3 ให้สักนิดนึงนะคะ
ครับ ไตรมาส 3นี้ก็เป็นไตรมาสที่ท้าทายมากนะครับ หุ้นไทยเนี่ยท้าทาย ผมว่าหุ้นนอกไม่ท้าทายเท่าไหร่ นะครับ ถ้าเราไปที่อเมริกาไปที่จีน ผมเชื่อว่าจริงๆมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นได้ต่อเลย หรือแม้กระทั่งทองคำนะครับก็ตาม ทองคำกับบิตคอยน์เนี่ยจริงๆยังได้ลุ้นได้มากกว่าหุ้นไทยนะครับในเรื่องของการที่จะ run ต่อไปได้ เพราะว่ามันยังมีเรื่องหลักๆเลยคือเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่จะเห็นภาพของการปรับลดต่อเนื่องแหละ คือมันเริ่ม cycle ใหม่ในการปรับลดแล้ว ฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกหุ้น tech เองก็ตามเนี่ยมันยังมีโอกาสในการ run ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วบวกกับผลประกอบการของเขาที่มันก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่ หลายๆตัวเองเห็นได้ชัด แต่พอหุ้นไทยปุ๊บเนี่ยมันต้องมาลุ้นกันจริงๆว่ามันเป็น bottom แล้วหรือยัง ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจไทยที่เอ้ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะ แล้วเตรียมที่จะฟื้นตัวขึ้น ทั้งเรื่องของ EPS หรือว่าผลประกอบการบริษัทจดทะเบียน ซึ่งข้อดีก็คือว่าเราอ่ะอยู่คนละด้านกัน คือหุ้นอเมริกามันขึ้นไปทำ new high หุ้นจีนก็ขึ้นไปประมาณกลางทางแล้ว แต่หุ้นไทยนี่ยังอยู่ข้างล่างอยู่ ถ้ามันเริ่มเห็นเป็น bottom จริงๆ สิ่งที่มันจะตอบได้คือ downside มันจำกัดมาก แล้วมันก็พอมี upside ให้พอได้เล่น แต่ถามว่าคาดหวังจะไปหุ้นไทยจะไปแบบ จะต้องรีบขึ้นไปทำ all time high new high ตามคนอื่นเขาไหมคงไม่นะครับ คงไม่ใช่ แต่มันว่าดีอย่างที่มันอยู่ข้างล่าง มันก็เลยพอที่จะแบบขยับขยับแบบขยับขึ้นมาทีละ step ได้บ้างอะไรบ้าง แต่ก็ยังมีความท้าทายอยู่ ฉะนั้น key หลักก็คือเรื่องของผลประกอบการไตรมาส 3เนี่ยแหละนะครับว่าจะออกมาเป็นไง เพราะ EPS ล่าสุดในตัว Bloomberg Consensus เองประเมินปีนี้ก็ยังค่อนข้างต่ำอยู่นะครับ ต่ำอยู่ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 95 ฉะนั้นถ้ามันเห็นมันมีการปรับน้ำหนักขึ้นปรับ EPS ขึ้นของตลาดหุ้นไทยเอง มันก็อาจจะเป็นสีสันได้ดีมากขึ้น แต่ตอนนี้มันยังไม่เห็นก็อาจจะต้องรอดูไปก่อนนิดนึงครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ครบถ้วนทุกสินทรัพย์นะคะกราบขอบพระคุณคุณก๊อฟณรงค์เดชจันทรไพศาลจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะกลยุทธ์นะคะในตลาดหุ้นไทยแนะนำเป็น global play นะคะสามารถที่จะเก็งกำไรแล้วก็ลงทุนได้โดยโฟกัสไปที่หุ้นในกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะไม่ว่าจะเป็น KCE หรือ HANA ที่รอจังหวะของการฟื้นตัวค่ะในขณะที่ Delta เองก็มีโอกาสนะคะที่จะจ่อทำจุดสูงสุดใหม่แต่ว่าคุณก็บอกว่าจริงๆถ้าจะให้สวยควรที่จะขึ้นไปตอนนี้นะคะใกล้จะ170แล้วนะคะแล้วแกว่งตัวออกด้านข้างจะเป็นการขึ้นที่ smooth กว่าแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปค่อนข้างแรงทะลุ174 high เดิมขึ้นไปแล้ววิ่งเลยเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดการพักฐานค่อนข้างแรงแต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดเดลต้าวิ่งขึ้นไปแรงจะส่งผลหนุนนำดัชนีถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยแรงขายไม่หนักกว่าแรงซื้อนะคะทุกการขึ้นของเดลต้า1บาทจะเท่ากับดัชนีหุ้นไทย1จุดนั่นเองค่ะแต่จะต้องไปเวทกันกับแรงขายหุ้นตัวอื่นในตลาดในแต่ละวันด้วยนะคะเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้หมายความว่าขึ้นแล้วจะขึ้นตามเดลต้าเพราะว่าต้องไปถัวเฉลี่ยกับหุ้นอื่นๆในดัชนีเซ็ตด้วยนะคะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของทุกสินทรัพย์นะคะใน TNN Wealth Live ในวันนี้ค่ะทุกท่านค่ะอย่าลืมเกาะติดนะคะติดตามข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนกับเราเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ